สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันพุธที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เป็น วันพุธที่คิดถึงนักบุญนิโคลัสพระสังฆราชนะครับวันนี้นำเอา บทอ่าน จากคำอธิบายพระวสารโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราชมาพูดกันในหัวข้อบอกอำนาจแห่งความรักต้องมีชัยชนะเหนือความหวาดกลัวความตายนะครับ เมื่อพระเยซูเจ้าถามเปโตรว่าท่านรักเราไหมพระองค์ตรัสถามในสิ่งที่พระองค์ทรงทราบอยู่แล้วกระนั้นก็ดีพระองค์ก็ไม่ได้ตรัสถามเพียงครั้งเดียวแต่ครั้งที่สองและก็ครั้งที่สาม และ แต่ละครั้งเปโตรก็ตอบเช่นเดียวกัน พระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์ และแต่ละครั้ง พระองค์ทรงรับสั่งเช่นเดียวกันว่าจงเลี้ยงแกะของเรา เปโตรได้ปฏิเสธพระคริสต์เจ้าสามครั้งดังนี้เองท่านจึงต้องยืนยันความเชื่อถึงสามครั้งมิฉะนั้น จะดูเหมือนว่าท่านได้ใช้ลิ้นแสดงถึงความกลัวอย่างรวดเร็วและแสดงถึงความรักและการขู่คุกคามจากความตายดูเหมือนทำให้ท่านตอบสนองอย่างคล่องแคล่ว ยิ่งกว่าการมีชีวิตอยู่ ถ้าการปฏิเสธเป็นการแสดงถึงความกลัวของชุมพบาล ดังนั้น กิจการที่แสดงถึงความรักที่ท่านมีต่อพระองค์ก็คือเลี้ยงแกะของพระองค์เมื่อผู้ที่เลี้ยงแกะ เลี้ยงฝูงแกะของพระคริสต์เจ้าปรารถนาจะให้แกะเหล่านั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของตนแทนที่จะเป็นของพระองค์พวกเขาก็ทำผิดโดยรักตนเอง ไม่ใช่รักพระคริสต์เจ้าดังที่พระวาจาของพระเป็นเจ้าได้ทรงย้ำเตือนพวกเขา และทุกคนที่แสวงหาผลประโยชน์ของตนเอง ไม่ใช่แสวงหาผลประโยชน์ของพระคริสต์เจ้าตามที่นักบุญเปาโลเขียนไว้อย่างน่าเศร้า ท่านรักเราไหมจงเลี้ยงแกะของเรา ย่อมหมายความว่าถ้าท่านรักเราความคิดของท่านต้องมุ่งที่จะเอาใจใส่แกะของเราไม่ใช่เอาใจใส่ตัวท่านเองท่านต้องเลี้ยงแกะเหล่านั้นในฐานะที่เป็นของเรา ไม่ใช่ของท่านเอง สิทธิอันชอบธรรมของเราไม่ใช่ของท่านผลกำไรของเราไม่ใช่ของท่านมิฉะนั้นท่านจะเห็นว่าตัวเองเป็นคนหนึ่งในท่ามกลางผู้ที่ตกทุกข์ ผู้ที่ตกอยู่ในสมัยแห่งความหายนะคือบรรดาผู้ที่ลุ่มหลงในความรักตัวเอง และบาปอื่นๆซึ่งเกี่ยวเนื่องกับต้นเหตุแห่งความชั่วร้ายต่างๆฉะนั้นบรรดาชุมพบาล ของฝูงแกะของพระคริสต์เจ้าจะต้องไม่ปล่อยตัวให้ตกเป็นทาสของความรักตัวเอง ถ้าพวกเขาทำดังนั้นพวกเขาจะไม่ได้เลี้ยงฝูงแกะในฐานะที่เป็นพระคริสต์เจ้า แต่เป็นของพวกเขาเอง ในพยศชั่วทั้งหมดความรักตัวเองนี่แหละ ที่บรรดาชุมพบาลต้องระวังและรบสู้อย่างจริงจังเพราะการแสวงหาผลประโยชน์ให้ตนเองแทนที่จะแสวงหาผลประโยชน์เพื่อพระคริสต์เจ้าและติดตามความปรารถนาของพวกเขาเรื่อยไป โดยใช้บรรดาผู้ที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตของพระองค์เป็นเครื่องมือ ชุมพบาลของพระคริสต์เจ้าจะต้องรักพระคริสต์เจ้ามากยิ่งขึ้นเสมอ และรักอย่างร้อนรนจนสามารถเอาชนะความกลัวตาย ความกลัวตายนี้ทำให้เราหลีกเลี่ยงการคิดถึงความตายทั้งๆที่เราปรารถนาจะมีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์เจ้าอย่างไรก็ตามความตายอาจทำให้เกิดความทุกข์โศกแต่พลังของความรักเอาชนะความทุกข์โศกได้ ข้าพเจ้าหมายความถึงความรักที่เรามีต่อพระคริสต์เจ้าแม้ว่าพระองค์ ทรงเป็นองค์ชีวิตก็ทรงยอมรับทรมานจนสิ้นพระชนม์เพื่อเราครับพี่น้อง วันนี้ก็นักบุญ ยอห์นอธิบายเนี่ยพระวสาร จากบทอาจจะคำอธิบายพระวสารโดยนักบุญออกุสตินออกุสตินก็เป็นนักปราชญ์ศาสนาจักรเราทราบแล้วเป็นผู้ที่ ประกาศและก็มีความเชื่อมั่นในองค์พระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ยนะ ดูเหมือนเป็นคำพูด ที่ พระเยซูเจ้านั้นก็สอน และก็ท่านนักบุญก็เอาพระวรสารของนักบุญจอห์นเนี่ย มาอธิบาย อธิบายให้เข้าใจดียิ่งขึ้นว่า ชุมพบาล ชุมพบาลนี้หมายถึงใครชุมพบาลก็หมายถึงพวกเราซึ่งเป็นพระสังฆราชเป็น พระสงฆ์เป็นนักบวชนะที่จะต้องดูแล บรรดาคริสตชนพี่น้องสัปบุรุษทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ยังรวมถึงบรรดาพี่น้อง จะว่ากินความไปถึงทุกๆคนก็ได้พี่น้องทุกๆคนที่ต้องมีหน้าที่ดูแลคนอื่นพ่อแม่ที่จะต้องดูแลลูกและอื่นแต่ในที่นี้ก็หมายความตรงถึงบรรดาพระสังฆราชพระสงฆ์และก็บรรดานักบวชที่จะต้องช่วยเหลือและดูแล แล้วก็เอาใจใส่เป็นชุมพบาลเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงเป็นเหมือนที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง ที่จะคอยปกป้องคุ้มครองและให้แกะนั้นปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆโดยไม่คิดถึงชีวิตของตนเอง นะไม่ใช่ เลี้ยงแกะ เอาไว้เพื่อตัวเองไม่ใช่แต่ว่าต้องดูแลฝูงแกะเหล่านั้นเพื่อฝูงแกะนั้นจะได้กลับไปหาพระบิดาจะได้อยู่ในพระอาณาจักรของพระองค์นะนี่คือหน้าที่ของตนเองนั้นจึงได้รับคำเตือนนะคำเตือน โดยอธิบายต่อมาโดยนักบุญออกุสตินก็บอกว่าให้เป็นนายชุมพบาลที่ดีเป็นนายชุมพบาลที่ไม่เห็นแก่ตัวเองนะ ไม่เห็นแก่ ชื่อเสียงเกียรติยศแต่ว่า ให้เห็นนึกถึงความรักที่ต้องมีต่อพระเยซูเจ้าต้องถือว่า เป็น หน้าที่ที่พระเป็นเจ้าทรงมอบหมายเป็นพิเศษเพราะนั้นจึงจึงมีเรื่องของศีลบวชใช่ไหมศีลบวชเป็น พระสงฆ์เป็นสังฆราชเป็น นักบวชการปฏิญาณตนอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้น เมื่อตัดสินใจแล้วที่จะเป็นผู้เลี้ยงแกะตัดสินใจแล้วที่จะต้องเป็นนายชุมพบาล ก็จำเป็นที่จะต้องมีชีวิตเหมือนกับพระเยซูเจ้าให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็ต้องพยายามที่จะ ออกจากตนเองละทิ้งตนเองแล้วก็ให้ชีวิตของตัวเองนั้นมีอยู่เป็นอยู่และทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฝูงแกะดังที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงกระทำเป็นแบบอย่างนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด